สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วิดีโอนี้เป็นเรื่องเล่าบนหลังรถนะ ตอนนี้เป็นวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 คือมันจะใกล้ปีใหม่แล้วไง รถเริ่มออกจากต่างจังหวัดบ้าง เริ่มไปเที่ยวไปอะไรกันบ้างนะ ขวางเขา เล่นมือถืออยู่ มันเป็นอะไรนักหนากับมือถือวะ มันว่างมากใช่ไหมนี่ฮะ บางคันข้างหลังเขารีบเด้ ผมเกลียดพวก ขับรถแล้วเล่นโทรศัพท์มือถือมากเลยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามผมเกลียด โคตรเกลียดเลย แม่งว่างมาก <laughs> ไม่ว่าจะขับรถอะไรก็แล้วแต่จะเป็นรถมอไซค์จะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเองจะใช้โทรศัพท์เองจอดข้างทางเปิดไฟฉุกเฉิน แล้วใช้ให้มันเสร็จแล้วค่อยกลับมา ขับรถต่อจะดีกว่านะ แม่มีเรื่องให้โมโห ผมก็โมโหไปนั่นแหละครับ โมโหไปก็ไม่ทำให้พวกเขา เรียกว่ายังไง สำนึกอะไรหรอกนะ ว่าเฮ้ย เองเล่นโทรศัพท์ขณะขับรถนี่ ถึงแม้รถมันจะจอดก็ตามนะ กฎหมายระบุชัดเจนนะครับ แต่ผมไม่รู้ข้อไหนอ่ะ แต่ว่ามันมี ยิ่งไอ้รถยนต์นี่ไม่เท่าไหร่นะ ไม่ใช่ไม่เท่าไหร่นี่รถยนต์ว่าแย่แล้วนะ เรื่องขับรถแล้ว ใช้โทรศัพท์มือถือถึงแม้รถจะจอดมันก็ถือว่าขับรถนะ ถ้ายังควบคุมรถอยู่บนท้องถนน รถยนต์ว่าแย่แล้วมอไซค์แย่กว่า ขับไปก้มไป ไปซ้ายไปขวา เบียดคนอื่นบ้างอะไรบ้าง นะ ตอนแรก ผมตั้งใจว่าแค่จะมาดูว่าสีกล้องผมนี่ผมปรับใหม่นะเป็นแบบสีธรรมชาติ ตอนแรก ตั้งแต่ต้นจนจบนี่ ไม่ใช่ตั้งแต่ต้นจนจบดิ ตั้งแต่แรกๆเลยผมใช้ไอ้เวอร์แบนเวอร์อะไรเนี่ยมานะ ที่ว่าสีมันจะออกสดๆออกสดๆเขาเรียกว่าอะไรเร่งสีมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เอาเถอะผมลองเปลี่ยนมาใช้เป็น สี nature นี่อะไรนี่แหละที่แปลว่าธรรมชาตินะ ก็ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เจ้าจะไปไหนแล้วนะมันไปไม่ได้โอ้ย <laughs> ก็ไม่รู้สินะ หนุนปีนฟุตบาทข้ามไปเลยหนุน ยกรถข้ามไปเลย คือจริงๆมันมองไปแค่นี้มันก็รู้นะว่าไปไม่ได้ แต่ก็เอานะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น เรื่องเล่าบนหลังรถ อยากจะบอกว่าผมไม่ได้ทำนานเลยนะและช่วงนี้ผม ต้องเข้างานเช้านะครับ แต่วันนี้แหละเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะได้เข้าเช้า ปกติผมเข้า10 โมงนะ เรื่องเล่าบนหลังรถไม่ได้ทำบ่อยด้วย ออกมาเลยพี่ชาย ช่วงนี้เรื่องเยอะนะครับ วิดีโอ ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร <laughs> สิ่งที่ท่านผู้ชมขอมาก็ทำไปแล้ว ยกเว้น กีตาร์เพลง No Scare ของวันโอเคล็อก ที่ยังฝึกไม่ได้เลย แม่งยาก ข้ามมาเลยฉันเปิดไฟฉุกเฉินให้นายทราบแล้ว อ๋อจริงสิ โซ่ของผมไปแล้วนะ ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าโซ่ผมมันข้อตายใช่ไหม มันยังไม่เยอะนะ แต่ไม่ใช่สำหรับตอนนี้ครับ ตอนนี้คือ ตายแบบดังแบบแคลกแคลกแคลกเลย ผมอยากจะถ่ายวิดีโอขณะขับขี่ว่าเอ้ย เขาเรียกว่าไงดี ว่าโซ่ตายมันเป็นอย่างไรวิตาย ไปให้ด้วยเหรอโอ้ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ ขอบคุณเยอะๆครับขอบคุณเยอะๆ แค่ขยับรถให้นี่ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณแล้วนะ น้าจะไปทางไหนเนี่ย <laughs> ตามน้าไปก่อนนะ ต่อคิวเขาต่อคิวเขา ปั๊บ นาน อากาศหนาวแล้วนะ หนาวแบบจู่ๆก็หนาวขึ้นมาเลย หนาวแบบ เอ๊ะแต่แฟนผมบอกว่า มันควรจะหนาวตั้งแต่วันที่19แล้วนะวันนี้วันที่21 แต่ก็ล่าช้าไปนิดนึงไม่เป็นไรนะ หนาวก็หนาวไป หลักๆแล้วเราเจอร้อนน่ะ ขณะที่ผมกำลังอยู่บนท้องถนนนี่ผมรู้สึกได้ถึง อากาศที่เย็นนะจริงๆแล้ว มันจะร้อนมากๆเลยมันจะร้อนแบบอบอ้าว เสื้อกันหนาวนี่อยากจะโยนทิ้งไปด้วยซ้ำนะ กล้องมันไอ้คานนี่มันโยโย่นะ หวังว่ามันจะไม่หักนะครับ น้ำหนักมันถึง100 กิโลไหม ไอ้ท่อนเนี้ย หรืออาจจะมากกว่านั้นปะ ไม่รู้สิ โอ้ CBR 650F มากับผู้สาว CBR เป็นรถที่ พวกตระกูล F ตระกูล R เนี่ยนะ 650R 650F นี่ ถ้านั่งมันนั่งสบายกว่า ZX-6R เยอะนะ อย่าว่าแต่ท่านั่งเลยบอกก็ด้วย เรื่องความสบาย ZX-6R สู้ไม่ได้นะ เอาว่าตามจริงนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องตัวส่วนตัวบุคคลนี่ผมก็ไม่ทราบเช่นกัน สำหรับผมไอ้ ZX-6R อาจจะนั่งสบายมากกว่าก็ได้ <laughs> แล้วแต่บุคคลนะ รถบางคันที่นั่งลำบากเนี่ย อาจจะสบายสำหรับบางคน ส่วนรถบางคัน ที่นั่งสบายอาจจะลำบากสำหรับบางคน ปัจจัยจุดประสงค์มันต่างกันนะ อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายวิดีโอนั่นแหละว่า ปัจจัยปักเจตอะไรนี่มันอยู่ที่ตัวบุคคล สำหรับผมคันนี้ผมถือว่า ZX-6R ไม่ใช่รถที่นั่งสบาย สำหรับผม แต่ผมอยู่กับมัน และยินดีที่จะอยู่กับมัน และมีความสุขที่ได้อยู่กับมัน ผมพอแล้วนะผมมีรถขี่ผมโอเคแล้ว <laughs> อย่างที่เคยบอกไปนะ ถ้า Ninja 650 มันเป็น4สูบเนี่ยผมเอาแล้ว แต่ Kawasaki คลาส600เนี่ย มันมีแค่เจ้า ZX-6R เท่านั้นนี่แหละที่มันเป็น4สูบเรียง ทำให้ผมต้องซื้อมัน แต่ตามหลักแล้วเราซื้อรถก็ตามจุดประสงค์ตามที่เราชอบนะ ซื้อมาถ้ามันตรงใจเราใช้อย่างมีความสุขอยู่แล้ว เนี่ยอย่างผมเนี่ยแม้ผมจะไม่ได้ชอบมันทั้งหมด สัก 100% ผมก็มีความสุขที่จะขับขี่กับมัน มันเป็นรถที่นั่งไม่สบายเอาเสียเลย <laughs> แต่น่าแปลกนะ คนเราเนี่ย บางครั้งอะไรที่มันลำบากลำบากนี่ ขอบคุณนะ บางครั้งอะไรที่มันลำบากลำบากนี่แต่เราเป็นสุขนะ แปลกไหม สุขลำบากกับสุขสบาย ความรู้สึกเหมือนกันมั้ง แต่ความสะดวกสบายไม่เหมือนกัน จอดยัง ออกมาเลนเดียวเด้อข้างหน้านะ ดีดีมาก CX-8 นะ รถไอ้ปอเปล่าวะ CX-8 หรือ CX อะไรวะ CX-8 All Wheel Drive เชื่อไหมแม้ผมจะชอบรถยนต์นะ รถที่มันขับเคลื่อน4ล้อนี่แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ All Wheel Drive นี่มันหมายความว่ายังไง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ คือมันขับเคลื่อนได้ทุกล้อนะ ประมาณแบบว่าเลือกได้ว่าจะเอาขับเคลื่อนล้อหน้า หรือจะเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง หรือจะเป็นขับเคลื่อนแม่งทั้ง4ล้อเลย ไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่า ส่วนไอ้ 4x4 4 wheel drive เนี่ย น่าจะขับเคลื่อน4ล้อแท้ๆเลย ใช่ไหม หรือว่าปัจจุบันนี้มันปรับได้วะแบบว่า ขับเคลื่อนเฉพาะล้อหลัง และขับเคลื่อน4ล้อ ได้2แบบ แบบนี้ถูกต้องไหม เพื่อนๆท่านใดแม่นเรื่องการขับเคลื่อนระบบขับเคลื่อนนี่บอกหน่อย <laughs> All wheel drive หรือว่าขับเคลื่อน ล้อหลังซ้ายล้อเดียวแบบนี้หรือเปล่า <laughs> ถ้าเป็น AWD นะ ผมจะถึงแล้วที่หมายปลายทาง 6738 อากาศเย็นสบาย ดีชอบ หน้าหนาวคนไทยชอบ หน้าร้อนฝรั่งชอบ มั้ง ไม่มีอะไรตายตัวเนาะโลกใบนี้ ผมเหลือเวลาอีก 10 นาทีนี่หว่า ขับใจลอยเชียว ลืมไปว่าเราต้องเข้างานให้ทันนะ ขับใจลอยซะยาวเลย ไม่เป็นไรมันจะถึงแล้ว ผมเหลือเวลาอีก13 นาที คงหาที่จอดรถได้ไม่ยากเท่าไหร่หรอกมั้งเพราะว่าผมมาเร็วอยู่นะ แต่ก็ไม่แน่นะครับมันปีใหม่อ่ะคือมันจะปีใหม่ทุกอย่างมันก็จะรัดตัวอะไรแบบนี้นะ หมายถึงธุรกิจ หรือจะเป็นกิจการหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ มันน่าจะ ยังไงล่ะนี่คือทำไมไปไม่ได้ เจ้าคือไปไม่ได้ละไอ้เอ้ย สามล้อมันจอดขวางไง เลี้ยวไหมนี่ โอ้โหแล้วมันเลี้ยวเข้ามาทำไมวะไอเรานึกว่าจะเลี้ยวซ้ายเหมือนเรา เด็กน้อยวะ น่ารัก จอดนี่ใช่ไหมพี่ชาย อ้าว เห็นเปิดไฟผ่าหมาก ไอเรานึกว่าจะออกเอ้ยนึกว่าจะจอด เลี้ยวไม่จ้า รปภ.เจ้าเดิม ต้องเรียกว่าสหาย รู้จักมักจีกันอสอนี่ว่า <laughs> อสอไปไหนเนาะอสอ เหตุใดอสอจึงกลับบ้าน อาจจะไม่ได้กลับบ้านก็ได้นะผมก็เดาส่งๆไปงั้นนะ เป็นการเดาเล่นๆนะครับ รถเยอะดีเนาะ ผมเหลืออีก11 นาทีนะ เดี๋ยวรอเขาก่อน <laughs> ตรงนี้น็อตเยอะนะเนี่ย เวลาตั้งขาตั้ง ให้เห็นกับตาด้วยนะว่าขาตั้งมัน อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง และดูพื้นด้วยนะ โอ้เยี่ยมเลย ว่างครับ ดูพื้นด้วยว่าจุดที่เราตั้ง ขาตั้งลงเนี่ย มันแข็งแรงไหม มันแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนัก เวลาเราตั้งนะ มันอาจจะไม่ใช่น้ำหนักรถทั้งหมดหรอกเพราะว่าน้ำหนักรถบางส่วนนี่มันกดไปที่ ล้อหน้าล้อหลัง เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน ไหนดูซิ โซ่เราดังเชียว เฮ้ยว่างเว้ย ว่าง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  จีจี ตูเสียบกับพี่หนุ่ม เหมือนเดิมครับจัดรถชาวบ้าน X-Max จัดไหม น่าจะจัดนะ รถเขาหนักดีนะ โอเคเยี่ยม ฝั่งนี้รถเยอะนะครับ ไม่รู้สีกล้องเป็นยังไงนะ จะถูกใจผมหรือเปล่า <laughs> ต้องถามว่าถูกใจผมหรือเปล่านะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำเราก็ทำตามที่ เราชอบนะ แป้นฟึบ ไหลลงไปแล้ว ไม่มีความแม่นยำเลย ถ้าเราจอดรถตรงๆนะเราจะมีพื้นที่ ในการจอดเนี่ยได้อีกเป็น10 คันเลย หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มันก็จอดเอียงๆกันนะแบบ ขี้เกียจจัดตรงออกมาปุ๊บเสียบปุ๊บจบไม่คิดอะไรมาก ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น เราก็ไม่เข้าใจเหตุผลเขาหรอก หรือว่าเขาก็ อาจจะไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันว่าทำไม ผมถึงจอดรถตรงๆ ไอเหตุผลที่จอดรถตรงๆก็แค่อยากให้มันมีที่จอด เยอะๆแค่นั้นให้มันจอดรถกันเยอะๆได้ผมเข้าใจนะว่าจอดเอียงๆเนี่ย มันถอยง่าย สำหรับบางคนมันถอยง่าย แต่มันทำให้เปลืองพื้นที่ มันจะเกิดที่ว่างเยอะ เนี่ยสังเกตฝั่งนี้นะฝั่งนี้จอดรถได้เยอะกว่า เพราะว่าเขาจอดตรงๆกัน หรือว่าแบบก็จอดเอียงๆไปแหละเดี๋ยวมีคนมาจัด <laughs> มันก็แล้วแต่นะแล้วแต่เลย ถ้าคิดว่ามัน อย่างนั้นก็ตามสบายนะไม่ต้องอะไร ถือว่ามาทดสอบ สีกล้อง มันไม่มีอะไรหลากหลายนะ โทนภาพมันก็จะเดิมๆเมื่อไหร่ขับสถานที่เดิมๆเวลาก็ไล่เลี่ยกัน นิดๆหน่อยๆ ถือเป็นการเปรียบเทียบสถานที่ได้ดีนะครับ ถ้าเรา ถ่ายอะไรเดิมๆไว้ตลอดนี่ วันใดวันหนึ่งสถานที่ที่เราผ่านหรือว่าที่เราถ่ายไว้เนี่ยโดยที่เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เวลามันเปลี่ยนไปเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่างเลย นะแต่บางทีใกล้เกินไปเราก็ไม่รู้ตัวนะว่าสถานที่มีเปลี่ยนไป มีอันนี้เพิ่มอันนี้เอาออกอันนี้เปลี่ยนอันนี้หาย อันนี้อันนู้นอันนั้น ก็ว่ากันไป ช่างเมทีลืมอะไรเนาะลืมอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มาเอาของ และก็ไป <laughs> โอเค เอา มันไม่ลงนะครับผมก็ จัดเข้าไปดิมันไม่ลง นี่นะ มันยังไม่ลงเลยนี่นี่ลงละ เก็บตัวล็อกไว้ด้วย เอา ไหนวะเอานี่ เวลาลมพัดมันจะได้ไม่ปลิวไม่อะไรมากล็อกกับล้อไว้ มือซ้ายผมโดนโซ่ไปแล้วนะ เงียบนาน เช็ดครับผม ส่วนใหญ่เวลาใช้อะไรเช็ดนะผมจะใช้ธรรมชาตินะ ใบไม้เนี่ยหรือไม่ก็ล้างน้ำ มันติดนิสัย ตอนอยู่ต่างจังหวัด <laughs> เวลาต้องการจะเช็ดอะไรสักอย่างหนึ่งผมจะมองหาธรรมชาติ มองหา ใบไม้ใบหญ้านี่จับมาแล้วก็มาลูดๆใส่มือ หรือไม่ก็เอามือนี่ไปลูดใส่ ประมาณนั้น โอเคไว้เจอกันนะครับ เรื่องเล่าบนหลังรถ ไม่รู้เบื่อกันหรือเปล่า ไว้เจอกันใหม่ สวัสดี